ค่ะน้องออฟดอกฟ้าอาสยามนะคะ ศิลปินน้องใหม่จากค่ายอาสยามค่ะ ตอนนี้น้องออฟก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ชื่อเพลงว่าถอนตัวไม่ง่ายถอนใจยิ่งยากกว่าค่ะ เป็นเพลงรักช้ำๆนะคะ ประมาณว่าคนที่เป็นตัวสำรองนะคะ ยอมเจ็บยอมเสียน้ำตา เผลอตัวเผลอใจให้เขาไปแล้วนะคะ แล้วก็ยากที่จะถอนตัวแล้วก็ถอนหัวใจยังไงก็ต้องขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะที่ดอกจันสองสองสามหกสามสามนะคะ ถอนตัวไม่ง่าย ถอนใจยิ่งยากกว่า ยังไงก็อยากจะให้แฟนเพลงทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องออฟดอกฟ้าอาสยามด้วยนะคะ อย่าลืมโหลดกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้สามารถที่จะทักทายกันได้ใน Facebook นะคะออฟดอกฟ้าอาสยามค่ะ แล้วก็สามารถที่จะชมใน YouTube ก็ได้นะคะมิวสิกวิดีโอใหม่ก็คงจะออกเร็วๆนี้ เป็นกำลังใจให้กับน้องออฟดอกฟ้าด้วย ไม่ว่าน้องออฟจะไปร้องเพลงที่ไหน มีงานคอนเสิร์ตที่ไหนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกับศิลปินคนนี้ด้วยนะคะน้องออฟดอกฟ้าอาสยาม ขอบพระคุณมากๆค่ะ
อัพใต้หัวก่อน